หลังจากที่น้องๆทหารซึ่งเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบก หน่วยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้เข้ามารับใช้ชาติครบกำหนดก่อนปลดประจำการในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นี้ พันโทจิรพงษ์ จรลำ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 เล็งเห็นความสำคัญของการฝึกวิชาชีพเพื่อให้น้องๆทหารได้มีความรู้และอาชีพติดตัวก่อนปลดประจำการ จึงมอบหมายให้พันตรีกนกศักดิ์ แคล้วโยธา นายทหารฝ่ายยุทธการกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 เป็นผู้แทนผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 เปิดการฝึกโครงการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับพลทหารก่อนปลดจากกองประจำการจำนวน 2 หลักสูตร ซึ่งได้แก่การซ่อมบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ การซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และเครื่องจักรกลการเกษตร โดยได้รับความร่วมมือในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ตลอดจนบุคลากรในการฝึกอบรม จากวิทยาลัยเทคนิคเลย ซึ่งได้ดำเนินการฝึกอบรมเมื่อวันที่ 18 ถึง 19 เมษายน 2567 ผลที่ได้รับจากการฝึกอบรมทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ ทักษะและมีความชำนาญทางวิชาชีพที่ได้รับจากการฝึกอบรม ตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพช่าง ซึ่งกำลังพลได้รับความรู้ ความเข้าใจในวิธีการและการเลือกใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการช่างได้ดี กำลังพลได้รับความรู้ ความเข้าใจในขั้นตอนการประกอบวิชาชีพตามหลักสูตรวิชาชีพที่ตนได้รับการฝึกอบรม การฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 73 นาย ทั้งนี้การฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ทหารกองประจำการเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อเป็นการพัฒนาทหารกองประจำการนำความรู้ ความชำนาญ และมีทักษะในวิชาชีพ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทหารกองประจำการ ที่ได้มีโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพในอนาคตภายหลังจากการปลดประจำการไปแล้ว ทีมประชาสัมพันธ์ ฝ่ายสื่อสารและสารสนเทศ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 รายงาน